30 ข้อความจริงเกี่ยวกับตัวปุ๊ก เคยหนักมากสุดเนี่ยคือ 65 กิโลสอบนะคะ ได้ที่ 299 ของจังหวัด เรียนหมอแล้วทำไมมีเวลาไปประกวดร้องเพลง สเปคนะคะ ก็มีนิยามว่าเป็นพระรองในละคร สวัสดีค่ะ ปุ๊กณัฐริดาบันเทิงใจนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปแรกเลยนะคะ ที่จะทำขึ้นมานอกเหนือจากการ cover เพลงนะคะ เพื่อขอบคุณนะคะ ท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามปุ๊กณัฐริดา Channel นะคะ แล้วก็เพื่อเป็นการฉลองผู้ติดตามครบ 10,000 คนแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ โดยคลิปนี้นะคะก็จะมาพูดถึง 30 ข้อความจริงเกี่ยวกับตัวปุ๊ก 30 Facts about me นะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ ชื่อณัฐริดาบันเทิงใจค่ะ ชื่อนี้นะคะ แม่เป็นคนตั้ง เอาจริงๆ แม่ก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะตั้งชื่อว่าณัฐริดานะคะ แม่ตั้งใจที่จะตั้งชื่อว่าณัฐริกา เนื่องจากว่า ในสมัยนั้นนะคะ ชอบนางเอกละครที่ชื่อว่าณัฐริกา พอมีลูกออกมาก็เลยไปตั้งชื่อนี้ แต่พอไปแจ้งชื่อนะคะ ก็มีความผิดพลาดเกิดขึ้น ไม่แน่ใจว่าพ่อพูดเบาไปหรือว่าเจ้าหน้าที่อะค่ะเขียนชื่อผิด ก็เลยกลายเป็นว่าณัฐริดาตั้งแต่ตอนนั้น แล้วก็ไม่ได้ไปเปลี่ยนกลับค่ะ ชื่อเล่นที่แม่ตั้งให้นะคะก็คือปุ๊กลุกค่ะ จริงๆก่อนจะมาเป็นปุ๊กลุกก็จะมีหลายชื่อมากมายนะคะ ตั้งแต่น้องเฟิร์นน้องไมค์น้องแพม น้องเฟิร์ส คือตั้งประมาณ 12 ชื่อได้นะคะแม่บอกว่าแต่พอเรียกไปแต่ละชื่อเนี่ยก็ร้องไห้จนสลบไปเลย ทีนี้แม่ก็เลยเก็บไปฝันว่ามีคนนำของมาฝากนะคะ แล้วบอกว่าให้ตั้งชื่อว่าปุ๊กลุก พอเช้าวันถัดมาแม่ก็เลยเรียกว่าปุ๊กลุก กลายเป็นว่าไม่ร้องไห้แต่กลับยิ้มนะคะ ก็เลยทุกคนก็เลยเรียกปุ๊กลุกมาตั้งแต่ตอนนั้น แต่พอโตขึ้นมานะคะ ก็มีหลากหลายคนที่เรียกปุ๊กลุกบ้าง ปุ๊กลิก ปุ๊กปิ๊ก ปุ๊กกี้ ตุ๊กปุ๊ก หรือปุ๊กเฉยๆนะคะ ส่วนใหญ่คนก็จะเรียกว่าปุ๊กเฉยๆค่ะ ปุ๊กเกิดวันที่ 3 เมษายน 2540 ค่ะ เป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์โดยกำเนิดค่ะ ปัจจุบันนะคะก็เป็นแพทย์ทั่วไปหรือว่าเป็น intern หนึ่งในจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ จบแพทย์มาจากมหาวิทยาลัยมหิดลโครงการผลิตแพทย์เพื่อชาวชนบท นิสัยส่วนตัวเป็นคนที่รักสันโดษนะคะ รักความสงบไม่ชอบความวุ่นวาย ไม่ชอบโดนบังคับ เป็นคนที่ประนีประนอมไม่ชอบแบบไปมีเรื่องกับใครนะคะ พูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ถ้ามีคนเคยดูปุ๊กไลฟ์วิดีโอใน Facebook นะคะ ตอนช่วงแรกๆเนี่ยก็จะเขินๆ พูดไม่ค่อยเก่งก็คือจะมีความแบบหัวเราะ <laughs> หัวเราะไปพูดไปแล้วก็แบบ ก็คือพูดไม่ค่อยเก่งนะคะหนัก 57 ค่ะ สูง 166 เคยหนักมากสุดเนี่ยคือ 65 กิโล ตอนนั้นก็ประมาณปี 2 ช่วงนั้นก็คือเข้ามหาลัยใหม่ๆ ปรับตัวมันก็จะมีความเครียดนะคะ แล้วก็ของกินก็เยอะ แล้วก็แบบพอเครียดแล้วก็กิน เครียดแล้วก็กิน กลายเป็นว่าน้ำหนักอะมากสุดคือ 65 กิโล แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็มาลดอีกทีหนึ่งตอนช่วงประมาณปี 3 ตอนนั้นก็จะออกกำลังกายนะคะ ทุกวันด้วยการวิ่งวิ่งทุกเช้านะคะ ประมาณ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมง แล้วก็อาหารเนี่ยก็กินอาหารทั้ง 3 มื้อนะคะ เป็นข้าวทั้ง 3 มื้อ ส่วนกับข้าวเนี่ยจะไม่เลือกทานเนื้อหมูแล้วก็พวกเนื้อนะคะ จะทานแค่เนื้อปลากับไก่ ทำอย่างนี้มาเรื่อยๆนะคะ ประมาณปีหนึ่งก็สามารถลดน้ำหนักลงมาได้เรื่อยๆ อาจจะ จาก 65 เหลือ 62 แล้วก็ลงมาเรื่อยๆจนถึง 57 นะคะ แต่ว่าปัจจุบันนี้ปุ๊กก็กลับมาทานหมูแล้วนะคะ แล้วก็ชอบกินพวกชาบูซุกี้อะไรอย่างเงี้ยมากๆ ชอบสีชมพูพาสเทลหรือว่าสีแนวออกโอรสโอรสหน่อยค่ะ อาหารที่ชอบเนี่ยก็จะเป็นอาหารที่มีผักเยอะๆ อย่างเช่นพวกแหนมเนือง ชาบูซุกี้นะคะ เป็นคนที่ชอบกินผักมาก ผักสดๆอะไรอย่างเงี้ยผักกาด ผักคะน้าเนี่ยชอบมากค่ะ เวลาว่างนะคะชอบนอน <laughs> ไม่ใช่ ไม่นับเนาะ เวลาว่างเนี่ยก็จะชอบร้องเพลงนะคะ เพลงที่ร้องก็จะเน้นในแนวลูกทุ่งลูกกรุงแบบที่ถนัดนะคะ ก็มี ร้องสตริงบ้างบางครั้ง นักแสดงที่ชื่นชอบนะคะก็คือพี่โป๊ปธนวรรธน์ค่ะ รู้สึกว่าเป็น FC มากๆตั้งแต่สมัยสุภาพบุรุษจุฑาเทพนะคะ <laughs> วีรกรรมสุดแสบในวัยเด็กนะคะ คือตอนเด็กอาจจะเป็นคนที่รักความสะอาดมาก สิ่งของใดนะคะที่เราเห็นว่าทำไมแม่ไม่เอามาซักสักทีอะค่ะ เราก็จะไปเอาสิ่งนั้นมาซัก พวกนี้คือเอามาแช่น้ำไม่ว่าจะเป็นรีโมท รูปถ่าย อะไรก็ตามที่แบบมันเอาไปลงกะละมังได้อะค่ะ เราก็เอาไปจุ่มทั้งหมด โดยหวังว่าเราจะช่วยทำความสะอาดด้วยการซักนะคะ คติประจำใจนะคะ ก็มีอยู่2อย่างหลักๆที่บอกกับตัวเองก็คือ1เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ที่มาของคติประจำใจเนี่ยก็คือว่าพอเข้าสู่วัยทำงานนะคะ ก็จะมี ความเครียดนะคะ จากการทำงานค่อนข้างเยอะ เวลามีเรื่องราวบางอย่างที่เป็นอุปสรรคปัญหาเข้ามาแล้วเราปฏิกิริยามนุษย์เราก็จะมีสู้หรือหนีใช่ไหมคะ fight or flight พอเราเจอกับเรื่องราวที่ยากๆ เราก็จะบอกกับตัวเองว่าฮึบสู้ แล้วก็เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ทำทุกอย่างให้เต็มที่นะคะ และ2ถ้าเราโมโหโกรธ หรือว่าไม่พอใจนะคะ เราอยากแสดงความรู้สึก เราอยากแสดงอารมณ์ออกมาให้ใครเห็น เพราะว่าส่วนตัวคิดว่ามันคงไม่เกิดประโยชน์อะไรมากนักนะคะ มันอาจจะสร้างความร้าวฉานซะด้วยซ้ำ คือเราโกรธได้โมโหได้ แต่ว่าอยู่ในใจของเราดีกว่า แล้วค่อยจัดการกับอารมณ์นั้น แล้วก็พูดจากันดีๆ ก็เป็นคนที่ชอบประนีประนอมนะคะ ประวัติการศึกษาค่ะ เข้าเรียนอนุบาลที่โรงเรียนบ้านกระสังรุนราชรังสรรค์นะคะ ก็เรียนตั้งแต่อนุบาล1จนถึงป.3 พอป.4 ถึงป.6 เรียนที่โรงเรียนเทศบาล3ค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ ม.1 ถึงม.6 เนี่ยจะเรียนอยู่ที่โรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคมค่ะ ส่วนปี 1 ถึงปี 6 เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ ชีวิตช่วงม.ต้นเป็นเด็กกิจกรรมที่ชอบแบบร้องเพลง พูดสุนทรพจน์ประกวดนางนพมาศ ซึ่งตอนนั้นก็ไม่ค่อยเด่นทางวิชาการมากนักนะคะ แต่ว่าก็จบม.ต้นมาด้วยเกรด 3.95 ค่ะ ตอนม.ต้นเนี่ยเรียนอยู่ทับ3นะคะม.1 ถึงม.3 ทับ3 พอช่วงม.ปลายเนี่ยที่โรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคมก็จะมีการสอบจัดห้องใหม่ แล้วก็อยากจะอยู่ห้องคิง ซึ่งห้องคิงตอนนั้นนะก็คือทับ2 ก็สามารถสอบเข้ามาแล้วก็ได้มาอยู่ห้องคิงได้ ซึ่งเพื่อนๆทุกๆคนที่อยู่ในห้องนะคะล้วนแบบเก่งมาก คือเป็นหัวกะทิทั้งนั้น พอเราเข้ามาอยู่ก็มีข้อดีตรงที่ว่า มีสิ่งแวดล้อมที่ดี มีเพื่อนๆที่พากันเรียนก็ทำให้เรายิ่งตั้งใจเรียนยิ่งขยันเรียนมากขึ้น วิชาที่ชอบนะคะก็คือชีววิทยา เคมี ฟิสิกส์ คณิตศาสตร์ชอบมากค่ะ วิชาที่รู้สึกว่าตัวเองอ่อนมากคือภาษาอังกฤษค่ะ คือเราแบบรู้สึกว่าไม่ค่อยได้ภาษาอังกฤษเลยค่ะ
ไม่ค่อยได้ภาษาอังกฤษเลยค่ะไม่ค่อยได้ภาษาอังกฤษเลยค่ะ
ตอนช่วงม.ต้น ตอนม.1 อ่ะเคยสอบแข่งขันก็จะมีการสอบแข่งขันระดับจังหวัดระดับภาคระดับโรงเรียนนะคะก็จะมีการจัดอันดับให้ดูในแต่ละประเภทนะคะเราก็บอกว่าไปสอบนะคะได้ที่299ของจังหวัดนะคะจาก300คนนิดๆคือแบบโอ้ภาษาอังกฤษคือไม่ได้จริงๆแล้วเราก็ไม่ชอบมากๆด้วยจนมันมีจุดเปลี่ยนตรงที่ว่าพอเรียนม.5 นะคะก็คือเหมือนเป็นแฟนคลับพี่ฤทธิ์เรืองฤทธิ์สิริพานิชนะคะมาแข่งรายการเดอะสตาร์6ตอนนั้นเหมือนเป็นนักศึกษาแพทย์ใหม่ๆแล้วก็มาเป็นศิลปินด้วยแล้วพอเราไปแบบอ่านประวัติไปศึกษาประวัติก็พบว่าพี่เขาเป็นคนที่เรียนเก่งมากนะคะโดยเฉพาะวิชาภาษาอังกฤษแล้วก็สอบได้ที่1ระดับประเทศนะคะของบริษัทเสริมปัญญาเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย อยากแบบว่าได้ที่1ระดับประเทศบ้างแต่เดี๋ยวก่อนฉันสอบได้ที่299ของจังหวัดอยู่นะเลยแบบว่างั้นขอที่1ระดับจังหวัดก่อนก็แล้วกันนะก็ตั้งเป้าหมายก็แอบหวังสูงอยู่เหมือนกันนะคะจากเลข3ตัวให้เหลือที่1ระดับจังหวัด เราก็เริ่มสนใจภาษาอังกฤษมากขึ้นตอนนั้นก็เริ่มจากการท่องศัพท์ค่ะท่องวันละ5คำ ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ค่อย step เป็น10คำต่อวันนะคะพอท่อง10คำต่อวันได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งอีกแล้วก็เพิ่มเป็น15คำแล้วก็ค่อยเพิ่มเป็น20คำต่อวัน แล้วก็ตามผนังบ้านต่างๆก็จะเต็มไปด้วยศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะซึ่งคำศัพท์ต่างๆที่ปิดนะคะจะถูกเปลี่ยนทุกสัปดาห์โดยเราจะติดตามกระจกตามผนังห้องน้ำตามที่ตักข้าวหรือตามที่เราเดินผ่านบ่อยๆนะคะเราก็เริ่มแบบท่องมีคลังคำศัพท์มากขึ้นแล้วก็ศึกษาแกรมมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรียนภาษาอังกฤษมากขึ้นจนมีการสอบแข่งขันของบริษัทนี้อีกครั้งหนึ่งปุ๊กก็ไปสมัคร ปรากฏว่าก็จากเลข299นะคะแล้วก็เหลือเลขตัวเดียวนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้ที่1ระดับจังหวัดนะคะได้ที่4ซึ่งก็ถือว่าดีนะคะที่ เราสามารถพัฒนาตัวเองได้จากการที่มีไอดอลจากการที่มีแบบอย่างที่ดีจากนั้นเป็นต้นมานะคะก็เลยสนุกกับการลงสอบแข่งขันวิชาภาษาอังกฤษก็ได้ติด1ใน5ติด1ใน10ตลอดเพราะฉะนั้นนะคะการที่จะทำอะไรให้สำเร็จนะคะนอกเหนือจากความพยายามแล้วนะควรที่จะหา role model ควรที่จะหาแบบอย่างช่วยแบบเหมือนเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเวลาเราท้อหันกลับมาดูต้นแบบเป็นอีกพลังหนึ่งเป็นอีก booster หนึ่งที่จะช่วยให้เราแบบมีแรงแล้วก็พยายามมากขึ้นตอนม.6 นะคะก็สอบเข้าแพทย์ได้2ที่ก็คือเป็นที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีแล้วก็มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะของมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยก็จะเป็นโครงการผลิตแพทย์เพื่อชาวชนบท เป็นโครงการที่ถ้าหากว่าจบมาแล้วก็จะได้กลับมาทำงานที่บ้านเกิดของตัวเองก็คือจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ แล้วก็สอบติดอีกครั้งหนึ่งก็คือเป็นคณะครุศาสตร์สาขาวิชาภาษาอังกฤษนะคะ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ พอสอบได้ประมาณนี้แล้วก็ไม่ได้ไปสอบอะไรเพิ่มแหละโอ้โหพอใจแหละเอาเท่านี้ก่อน จะบอกว่าตอนแรกๆเลยนะคะ ก็ไม่ได้อยากเป็นหมอตั้งแต่เด็กนะคะ ตอนเด็กๆเริ่มต้นด้วยการอยากเป็นครูก่อน อยากเป็นครูเพราะว่า อยากใส่ชุดสวยค่ะ ตอนนั้นคือเห็นความทรงจำสมัยเด็กๆนะก็คือเห็นคุณครูแต่งตัวสวยแล้วก็อยากแบบแต่งชุดสวยบ้างเวลาโตขึ้น พออยากเป็นคุณครูไปพักหนึ่งป.4 อยากเป็นนักบินอวกาศ คือตอนนั้นเหมือนมีสุริยุปราคาแล้วแบบโรงเรียนพาดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันเจ๋งอะอยากจะเป็นนักบินอวกาศ ตอนนั้นมีหนังสือที่เกี่ยวกับเอกภพมีหนังสือที่เกี่ยวกับระบบสุริยะจักรวาลเราไปกว้านซื้อมาเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกอินมากจะต้องแบบได้ไปสำรวจดวงดาวอะไรเงี้ยพอรู้สึกว่าอินอยู่ช่วงนึงรู้สึกว่าโอ้มันก็แอบเป็นไปได้ยาก ช่วงประถมปลายเราอยากเป็นเภสัชกร เพราะว่าไปร้านยาแล้วรู้สึกอุ้ยเท่อะหยิบจับยานู่นนี่นั่นรู้จักยาซึ่งเราอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเลย รู้สึกว่าอยากเป็นเภสัชเพราะว่าไปร้านยา ตอนเด็กๆนะคะ ช่วยที่บ้านยังไง เมื่อก่อนเนี่ยที่บ้านก็จะ ค้าขายตั้งแต่ เคยขายไอติมนะคะ เป็นการได้ขายไอติมแท่ง ทุกคนเคยเห็นไหมที่มันเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็มีไม้อะพ่อก็จะเร่ขายไอติมแท่ง แล้วมันก็จะมีที่แช่ความเย็นนะคะ ที่ทำความเย็นใช่ไหมคะ พอพ่อขายเสร็จตอนเย็นปุ๊บ แล้วก็จะเอาสิ่งนั้นอะมาตั้ง ในแดดแล้วมันก็จะกลายเป็นควันระเหยออก แล้วก็จะแบบจินตนาการว่าตัวเองอะอยู่บนเวทีร้องเพลงแล้วก็มีควัน <laughs> ออกมา <laughs> อยากเป็นนักร้องแต่เด็กนอกจากขายไอติมก็เปลี่ยนมาขายเปลแล้วก็จะเป็นทอเปลขายนะคะ แล้วก็หาปลาซิวปลาตัวเล็กๆตามนามาขายห่อเป็นถุงอะถุงละ10 บาท5 บาท10 บาท ต่อมานะคะก็จะขายลูกชิ้นทอดหรือที่ทุกคนรู้จักว่าเป็นลูกชิ้นยืนกิน ซึ่งเป็นของดีของบุรีรัมย์แล้วในทุกๆวันนี้ ขอบอกว่าแม่ทำน้ำจิ้มอร่อยมาก ก็ขายมาได้ตั้งแต่ป.ประถมต้นจนถึงประมาณม.5 นะคะ จากนั้นก็ไม่ได้ขายอีก พ่อนะก็จะขับรถเร่ขายลูกชิ้น ส่วนแม่เนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการเตรียมของห่อเกี๊ยวทำน้ำจิ้ม เราก็จะปอกผักให้เนาะ มันก็จะมีแบบเป็นผักกะหล่ำผักแตงกวา แล้วก็กรอกน้ำจิ้มใส่ถุงเพื่อแยกถุง พอช่วงปิดเทอมที่บ้านก็จะขายก๋วยเตี๋ยวด้วย แล้วก็จะเป็นเหมือนเด็กก็จะเป็นเด็กเสิร์ฟคอยเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวให้กับลูกค้า แล้วก็ล้างถ้วยล้างชาม ก็มีช่วงเปลี่ยนผ่านตอนที่ อยู่ม.4 นะคะ คุณพ่อก็จากไป ทีนี้แม่ก็มาทำงานคนเดียว มาเร่ขายของคนเดียวก็รู้สึกว่าไม่ไหว งั้นก็ตั้งขายที่หน้าบ้านแล้วกัน ซึ่งบ้านปุ๊กก็จะอยู่ในชุมชน เป็นหมู่บ้านในชุมชนที่ไม่ได้อยู่ในถนนใหญ่ รถก็ไม่ได้ผ่านเยอะมาก มันก็ขายไม่ค่อยออกอะค่ะ พอขายลูกชิ้นไม่ค่อยออกแล้วก็หาอย่างอื่นมาขายด้วย ก็คือปิ้งเผือกปิ้งมันอะแต่มันก็ขายไม่ออกอีก ก็เลยก็ไปขายให้ถึงบ้านเลยแล้วกัน แล้วก็หิ้วเผือกหิ้วมันไปเร่ขายตามบ้านต่างๆ นี่ก็มันก็จะมีเหตุการณ์ที่ทำให้รู้สึกว่าน้อยใจก็คือว่า พอเราไปถามว่าเอาเผือกเอามันไหมปรากฏว่าเขาอะไม่พูดกับเรา เหมือนแบบมองเราเป็นอากาศธาตุไปอะคือแบบถ้าตอนนั้นณตอนนั้นคิดว่าถ้าไม่เอาไม่ซื้อก็บอกว่าไม่เอาไม่ซื้อก็ได้ แต่ทำไมไม่พูดกับเราเหมือนมองไม่เห็นนั่นทำให้เรารู้สึกว่าเราน้อยใจมากเราก็กลับบ้านมาร้องไห้ ตอนนั้นคือรู้สึกว่าตัวเองเป็นไม่มีค่ารู้สึกว่าตัวเองตัวเล็กนิดเดียวร้องไห้ไปสักพักหนึ่งเราก็แบบฮึบแล้วก็บอกกับตัวเองว่าฉันอาจจะไม่อยู่แบบนี้ไปตลอด ฉันจะตั้งใจเรียนเพื่อที่จะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ จากนั้นมาก็เลยเป็นอีกแรงบันดาลใจหนึ่งที่ทำให้ตั้งใจเรียน ตั้งใจอ่านหนังสือเพื่อที่จะสอบเข้าให้ได้ในคณะที่เราอยากเข้า นอกเหนือจากการขายของนะคะ เป็นลูกศิษย์วัดเหมือนเป็นเด็กวัดนะคะ ในหมู่บ้านเนี่ยก็จะมีวัดที่เป็นแหล่งอบรมธรรมะให้กับน้องๆนักเรียน แล้วก็จะเข้าไปช่วยปัดกวาดเช็ดถูล้างถ้วยล้างชาม แล้วก็ร้องเพลงนะคะ ที่เกี่ยวกับพระคุณพ่อ พระคุณแม่พระคุณครูนะคะ
ย่อมเกิดจากรัก ปกปักดวงใจ
พูดไปเลยจ้า
ก็จะมีคุณครูที่แบบเอ็นดูเราก็จะให้รางวัลเล็กๆน้อยๆ20 บาท 50 บาท 100อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นค่าขนมในตอนนั้น พอในช่วงม.6 นะคะ ช่วงแบบจะจบม.6 และเริ่มมีความรู้ม.ปลายมากขึ้น ตอนนั้นก็ได้สอนพิเศษมา1คน2คนนะคะ ก็เป็นรายได้อีกทางหนึ่งที่ช่วยให้เราแบบมาแบ่งเบาที่บ้าน ในส่วนของการร้องเพลงนะคะปุ๊กร้องเพลงมาตั้งแต่อายุ4ขวบ แม่เนี่ยชอบร้องเพลงกล่อมนะคะ เพลงที่จำได้แรกเลยคือสาวเพชรบุรีนี่แม่จะกล่อมบ่อยมากๆปุ๊กเริ่มประกวดร้องเพลงครั้งแรกนะคะ ตอนอยู่ป.1 ด้วยเพลงใจอ่อนในงานวันเด็กแห่งชาติ แต่ว่าตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เราทำไปนั้นคือการประกวดร้องเพลง คือรู้สึกแค่ว่าครูพาไปร้องเพลงอ่ะเราก็ร้องไป อีกสักพักนึงประกาศได้ถ้วยรางวัล ซึ่งถ้าเป็นถ้วยแรกในชีวิตที่ได้ที่1คือรู้สึกว่า ก็รู้สึก งงงงงๆอ๋อนี่ประกวดร้องเพลงเหรออะไร จากนั้นก็มีประกวดเรื่อยๆ แต่ว่าก็จะประกวดในจังหวัดไม่ค่อยได้เดินสายไปต่างจังหวัดหรือเข้ากรุงเทพอะไร เพราะว่าเราแบบไม่รู้จักกรุงเทพเราเดินทางไม่เป็นพ่อแม่เราก็ไม่รู้จักไม่มีญาติอยู่ที่นั่น ก็จะอาศัยประกวด งานเล็กๆในจังหวัดมีชนะบ้างแพ้บ้างปนกันไป ตอนเด็กๆนะคะ เวลาที่จะมีงานแสดง เวลาที่จะมีงานร้องเพลงเนี่ยปุ๊กจะไม่สบายก่อนวันงานบ่อยมาก คือไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกัน เป็นเพราะเครียดตื่นเต้นเหรอ คือจะตามนำมาด้วยอาการไข้หวัดน้ำมูกไอเจ็บคอเสียงแหบตลอด ซึ่งเป็นอุปสรรคในการร้องเพลงมากๆ แม่ก็จะต้องเดินตามถือลูกยางแดง ถือจุกลูกยางแดงไว้ดูดน้ำมูก ประกวดร้องเพลงทีหนึ่งนี่คือพ่อกับแม่เหนื่อยมาก เพราะว่าไม่สบายบ่อยต้องหาอยู่หายามาให้ แต่ลูกก็อยากประกวดไง ตอนเด็กๆก็จะมีความคิดแปลกๆ คือเราอยากร้องเพลงอะอยากมีเวทีร้องเพลงมากๆ เวลาที่ในหมู่บ้านมีงานรื่นเริง เช่นงานแต่งงานอะไรเงี้ยเราก็จะแบบ กระซิบพ่อกับแม่ว่า ไปจ้างเจ้าภาพหน่อยว่าให้เอาหนูขึ้นเวที มีความคิดแปลกๆ <laughs> รวมนะคะที่ประกวดร้องเพลงมาทั้งหมดเนี่ยก็ประมาณ 50-60 ครั้ง มาพูดถึงรายการเวทีนะคะที่เคยประกวดเวทีแรกที่ประกวดนะคะก็คือ Master Key เวทีแจ้งเกิดทางช่อง 3 ตอนนั้นเนี่ยอยู่ปี 1 คือเป็นครั้งแรกเลยที่เหมือนเราก้าวผ่านก้าวออกจาก safe zone เป็นครั้งแรกที่เราประกวดนอกจังหวัดตอนนั้นรู้สึกตื่นเต้นมาก แล้วก็พอประกวดครั้งแรกก็ตกรอบ <laughs> ก็ตกรอบเลย ตอนนั้นก็รู้สึกเสียใจหยุดร้องเพลงไปพักนึง หยุดร้องเพลงไปประมาณแบบเกือบปี พอมาปี 2 นะคะ ก็ กลับมาร้องเพลงอีกรอบนึง ตอนนั้นก็คิดว่าทำไมฉันจะต้องหยุดไปเพียงเพราะว่า ตกรอบด้วย แล้วก็พัฒนาตัวเองสิ ก็เลยได้ไปแข่งในรายการกิ๊กดูสงครามเพลงเงินล้านนะคะ ทางช่อง 7 ก็เข้าไปรอบแรกนะคะ แล้วก็ ตกรอบ 2 นะคะ ตอนนั้นก็คือยังอ้วนดำ ตอนนั้นเป็นช่วงที่พีคสุดและอ้วนดำสุดๆ ต่อมานะคะ ตอนช่วงปี 3 เนี่ยก็ได้มีแข่งในรายการ ช่อง 7 เหมือนกันนะคะ เป็นชุมทางเพลงพระราชนิพนธ์ ตอนนั้นจะได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 แล้วก็ ประกวดชุมทางดาวทองซีซั่น2 ก็ได้รางวัลนะคะ เป็นถ้วยรางวัลแล้วก็ได้เป็นแล้วก็ทางรายการเนี่ยก็แต่งเพลงให้ร้องนะคะ ชื่อว่าเพลงจันไม่เคยห่างไกลใจไม่เคยห่างกัน แล้วก็เพลงหวานอมขมคายนะคะ ลองไปฟังกันดูได้นะคะ แล้วก็รายการร้องเพลงอีก 2 รายการในช่องวันนะคะ ที่ประกวดก็คือเป็นเพลงชิงทุนกับ Golden Song เวทีเพลงเพราะค่ะแนวเพลงที่ปุ๊กชอบนะคะ ก็คือเพลงลูกทุ่งเริ่มร้องเพลงลูกทุ่งมาตั้งแต่เด็กๆ ตั้งแต่จำความได้เลย ร้องเพลงแนวอื่นไม่เป็นเลยค่ะ เพิ่งมาฝึกลูกกรุงจริงจังตอนช่วงปี 2 ตอนนั้นรู้สึกว่าอยากจะ ท้าทายตัวเองให้แบบสามารถร้องเพลงเป็นในหลาย ๆ แนวนะคะ ก็ลองเริ่มจากการฟังลูกกรุงก่อน ฟังบ่อยๆ แล้วก็ลองร้องตาม ทีนี้ก็ลองลงสมัครนะคะ เป็นเวทีศาลาเฉลิมกรุงปี 2558 ตอนนั้นก็สามารถเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศได้ แล้วก็ได้รับรางวัลชมเชยมาค่ะ จากนั้นมานะคะก็เริ่มฝึกร้องเพลงลูกกรุง เริ่มฟังลูกกรุงมากขึ้น หลายท่านก็อาจจะเคยได้ฟังปุ๊กร้องเพลงลูกกรุงบ้างนะคะ แต่ก็ยังร้องไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ตอนนี้ก็ยังพยายามฝึกพยายามฟังไปเรื่อยๆอยู่ หลายคนจะถามว่าเรียนหมอแล้วทำไมมีเวลาไปประกวดร้องเพลง ตอนช่วงปี 1 ถึงปี 3 เนี่ยลักษณะการเรียนก็จะเป็นเหมือนเรียนเลคเชอร์เหมือนเรียนแบบ ในห้องเรียนซะส่วนใหญ่นะคะ ก็จะมีผาจารย์ใหญ่บ้าง มีแลบดูกล้องจุลทรรศน์บ้าง แต่ส่วนใหญ่ก็จะเหมือนเป็นเรียนเลคเชอร์ซึ่งสามารถกลับไปเรียนย้อนหลังได้เหมือนเรียนออนไลน์นะคะ วันที่เราอยากจะไปประกวดร้องเพลงเนี่ยเราก็จะศึกษาดูว่าทางรายการเนี่ยเขาจะอัดรายการวันไหน แล้ววันนั้นเนี่ยมีเรียนอะไร ถ้าหากว่าวันนั้นมีเรียนเลคเชอร์อย่างเดียว เราก็สามารถไปได้แล้วก็จะไป แต่ถ้าหากว่าวันนั้นมีเรียนผาอาจารย์ใหญ่ก็จะเลือกที่จะไม่ไป อันนี้ก็จะเป็นวิธีการพิจารณาคร่าวๆว่าจะไป ประกวดวันไหนนะคะ ส่วนในรายการดวลเพลงชิงทุนเนี่ยหลายๆคนก็ถามว่าเหมือนช่วงเวลาถ่ายรายการเนี่ยก็นานพอสมควรเพราะว่า เป็นแชมป์20 สมัยนะคะ ตอนนั้นเป็นความโชคดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเป็นช่วงปิดเทอมพอดีนะคะ เป็นช่วงปิดเทอมปี 4 ขึ้นปี 5 พอดี ก็เลยทำให้ปุ๊กสามารถไปประกวดร้องเพลงได้โดยที่ไม่ต้องลานะคะปุ๊กเริ่มสายตาสั้นตอนช่วงปี 3 นะคะ สังเกตว่าเป็นช่วงที่ส่องกล้องจุลทรรศน์บ่อย ก็คือแบบจ้องกล้องแคบๆ แล้วก็มีแสงไฟออกมา แล้วก็เริ่มแบบรู้สึกตามัวตั้งแต่ตอนนั้น มันก็จะเริ่มสั้น 50 100 นะคะ แล้วก็เริ่มสั้นมาเรื่อยๆ จนตอนเนี้ยด้านขวาสั้น 200 ด้านซ้ายสั้นประมาณ 175 แต่ว่าตอนนี้น่าจะเพิ่มขึ้นแหละ แต่ว่ายังไม่ได้ไปตรวจซ้ำว่าสั้นเท่าไหร่ สเปคนะคะ ก็จะดูทั้งภายนอกภายในนะคะสำหรับภายนอกเนี่ยก็จะชอบคนที่ ชอบผู้ชายตัวสูงกว่าหน้าตาโอเค แล้วก็ สามารถเล่นดนตรีร้องเพลงเพราะว่าชอบร้องเพลงไงก็อยากจะหาเพื่อนมาเล่นดนตรี แล้วก็เป็นคนที่พูดกันรู้เรื่อง <laughs> ทัศนคติคล้ายๆกันนะคะ ส่วนภายในนะคะก็มีนิยามว่าเป็นพระรองในละครนะคะ ก็จะเป็นทั้งผู้นำเป็นทั้งผู้ตามเราได้ เราจะไม่ปล่อยให้เขาเป็นผู้นำแต่เพียงผู้เดียวนะคะ เขาจะต้องเป็นผู้ตามเราด้วย นอกจากนี้นะคะก็จะต้องเป็นคนสุภาพอ่อนโยน ไม่เกรี้ยวกราด ไม่ขี้โมโห ไม่ขี้หึง ไม่ขี้งอน ไม่ขี้น้อยใจ เป็นคนโรแมนติก รักเดียวใจเดียว ไม่แพรวพราว ไม่เจ้าชู้ คุยกันรู้เรื่อง มันก็จะเยอะอยู่เหมือนกันสเปคก็คร่าวๆประมาณนี้ นี่คือคร่าวๆแล้วนะคะ เคยเกือบได้แสดงละครเรื่องหนึ่งทางช่องวัน ตอนนั้นก็เป็นช่วงที่ประกวดดวลเพลงชิงทุนใหม่ๆนะคะ ได้อ่านบทอะไรเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าหาเวลาไปถ่ายละครไม่ได้ ก็เลยต้องแบบอด
อด อด
ก็เลยขอร่วมงานกันโอกาสหน้า ก็เลยอด เสียดายมาก ตอนนี้ก็ยังอยากจะลอง แสดงละครดู เพราะว่าเป็นอะไรที่เราไม่เคยทำมาก่อนนะคะ ติดต่อเข้ามาได้นะคะ <laughs> ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับความจริงเกี่ยวกับปุ๊กนะคะ ก็อาจจะทำให้รู้จักกันมากขึ้นนะคะ มีอีกหลายๆเรื่องอาจจะยังเล่าไม่หมดในคลิปนี้นะคะ ก็ถ้าหากว่าสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามได้ หรืออยากจะให้มาแชร์อะไรก็สามารถ ทักมาบอกกันได้เลยนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปแรก ถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ นี่เอัดเอง ตัดต่อเอง <laughs> ลงเอง ทำเองหมดทุกอย่างนะคะ ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามนะคะ ขอบคุณนะคะที่ฟังจนจบนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ